วันนี้ขอทำเมนูไฮโซไฮโซกันบ้างครับ วัตถุดิบค่อนข้างแพงนิดนึง <laughs> เมนูทะเลกระเทียมพริกไทยครับ เริ่มกันเลยครับ ทำสามเกลอก่อนนะครับ ก็รากผักชีนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ เราจะโขลกให้เข้ากันก่อน นี่แหละครับสามเกลอ หลายๆคนยังมีคนถามมาอยู่นะครับ สามเกลอคืออะไร ดูไว้ครับ อ่ะ ตำโขลกเรียบร้อยแล้วครับ ตักพักไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ตั้งกระทะนะครับ น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ นำกระเทียมโขลกลงไป เราจะเจียวกระเทียมเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ เขาจะสีสวยหน่อย อ่า เมื่อเหลืองได้ที่ปุ๊บก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ก็มาเริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนึง ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวเมื่อกี้นะครับ หอมดี หยอดลงไปหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยสามเกลอลงไปผัดให้หอมเลยครับ อย่าหลงกันนะครับ สามเกลอกับกระเทียมเนี่ย อ่ะ เมื่อสามเกลอหอมได้ที่แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายตัดลงไปเล็กน้อย ผงปรุงรสอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็น้ำเปล่าอีกนิดหน่อยนะครับ ผัดให้เข้ากันให้หมดเลยครับ โอ้โห กลิ่นฟุ้งเตะจมูกขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้น้ำซอสของเราเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ใส่กุ้งที่ทำความสะอาดเรียบร้อยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกครับ โอ้โห ไฮโซไหมล่ะเมนูนี้ คราวนี้ก็ผัดให้เขาสุกเลยครับ แป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วนะครับ โรยกระเทียมเจียวลงไปอีกสักเล็กน้อยครับ อ่าฮะ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ แม่น่ากินจริงๆ โรยกระเทียม เจียวลงไปอีกทีนึงครับ เพิ่มความอร่อยนะครับ นี่แหละครับเมนูไฮโซไฮโซของเชฟทำกันเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ลองทำกันดูครับ